สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ไปค่ะ พี่พี่ๆวิศวะเย่เย่คือมามางาน open house ไม่ใช่น้ำหวานค่ะเมื่อกี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ที่ไหนคะ
หอศิลปการค่ะ
ใช่เราอยู่กันที่ศิลปากร
นครปฐมค่ะ
เราก็มามางาน Open House นะคะ
ไม่ใช่น้ำหวานค่ะเมื่อกี้ล้างปอ
ค่ะนี่ก็เป็นงาน Open House ของศิลปากรนะคะ มีชื่องานว่าทับแก้วอะไรสักอย่างเนาะ
แล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปที่อะไรนะ
คณะที่เราสนใจ
คณะศิลปศาสตร์
ใช่ก็คือคณะศิลปศาสตร์นั่นเอง
ก็ยัง
เราก็เดินตามหาคณะศิลปศาสตร์มานานมาก ๆ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็แบบ
หลงหลงไปไกล
หลง ร้อนมาก ๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินกันไปเรื่อย ๆ นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เอ่อเป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ
ไปเลี้ยวไปทางนี้นะคะ
แล้วก็จะเลี้ยว
ไม่รู้เลยว่าแม่มารับหนูเมื่อไหร่ จะไปศิลปะ
ใช่
ศิลปศาสตร์ค่ะ
พี่พี่วิศวะผู้หญิงแบบน่ารักมากเลยอะ
ยูโซคิวว่ามึงต้องเดินแถวเดียวอะ
คือตอนนี้เราก็เดินมาถึงหอศิลป์หอศิลป์ราชกุมารีของคณะ เอ้ยไม่ใช่ของมศิลปศาสตร์แล้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
หลาย ๆ อย่างก็แบบ มีความ art เออ มีความ art ต่างๆ
ไปค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันต่อเราจะเรากำลังจะไปไหนต่อเดี๋ยวนะเรากำลังจะไปดูรูปภาพที่วางอยู่กองกองที่พื้น เรากำลังจะกลับบ้าน ยัง เจลเรากำลังจะไปไหนกันคะ
กำลังไปดูงานศิลปะอีกที่หนึ่งค่ะ
แล้วลงบันไดที่น่ากลัวที่สุด
ใช่
นี่ค่ะ เราตอนนี้เราก็จะเดินไปตรง วันนี้ก็จะเดินไปตรง
ตรงตรงคณะเกี่ยวกับการออกแบบแฟชั่นค่ะ
ตรงออกแบบ Yes sir
คือเราเดินหามานานมาก ๆแล้ว
คุณนางสองคนนั้นเขาสนใจ
เราจะมาลงทะเบียนกันก่อนนะคะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มางาน Open House ที่มกรุงเทพนะคะ
ใช่แล้วค่ะมากันสามคน
จริงๆงานงานเริ่มแปดโมง แต่ว่าเรามาถึงตอนเก้าโมงนะคะ
เย่เย่เดี๋ยวเรา
ก็คือสายตลอดเลย
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่คณะ
ศิลปกรรม
ศิลปกรรมศาสตร์นะคะ เอกแฟชั่นเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งไปดูคณะอะไรนะ
เอ่ม
เหมือนแบบเป็นเป็น marketing อะไรพวกเนี้ยค่ะแบบ
อินเตอร์
ใช่เป็นของภาคอินเตอร์ แล้วแบบเอ้ย
ดีมากอ่ะ
การเรียนของคือดีมากมันไม่ได้แบบเป็นการเรียนที่แบบอยู่ในกรอบอยู่ในห้องแล้วนั่งอ่านหนังสือ คือมันแบบ
ไม่มีสอบด้วย
มันได้ทำ activity มันได้ทำอะไรเงี้ยปฏิบัติจริง
คือแบบ ไม่มีสอบ
ๆ แล้วก็ต่อไปนี้นะคะ เราก็จะ
ไปที่คณะนิเทศ
ไปดู คณะนิเทศก็คือ ที่ที่เราต้อง
I wanna go.
ต้องเรียน
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมี
ไม่เอาไม่เอา